สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้องชาวเพชรบุรีเขตหนึ่งที่รักทุกท่าน ขอบคุณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำให้พวกเราได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณพวกเราทุกคน ขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขต ท่านผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู ผู้อำนวยการกลุ่มหน่วย ศึกษานิเทศ และบุคลากรทุกท่านค่ะ ที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พวกเราทุกคนร่วมกันขับเคลื่อนทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวผอ.เองก็ขออนุญาตส่งความสุขให้กับพวกเราทุกคน ขอคุณอำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้พวกเราทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งดีๆสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยรอยยิ้ม และร่ำรวยความสำเร็จค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็เรียนดรวรลักษณ์จันผานะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง ท่านรองทั้งสอง บุคลากรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย เจอสิ่งดีๆตลอดไปและก็แข็งแรงแข็งแรงค่ะ
เรียนท่านดรวรลักษณ์จันผาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่งท่านรองทั้งสองท่านท่านผู้อำนวยการกลุ่มผู้อำนวยการหน่วยและบุคลากรอันเป็นที่รักของสพปเพชรบุรีเขตหนึ่งทุกท่านค่ะเนื่องในวาระดิถีโอกาสวันขึ้นปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะมาถึงนี้ดิฉันใคร่ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือจงดลประทานประทานพรให้ทุกท่านมีสุขภาพกายที่แข็งแรง มีสุขภาพจิตที่เข้มแข็ง มีครอบครัวที่อบอุ่น สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ คิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้เดินทางไปสู่ความสำเร็จ ด้วยความราบรื่น รวดเร็ว ง่ายดาย ขอให้ทุกท่านเป็นที่รักของทุกๆคน มีครอบครัวที่อบอุ่น และที่สำคัญ ขอให้ทุกวันเป็นวันแห่งความสุข เป็นวันที่ทุกท่านได้กำไร ก็คือมีความสุข มีความสบายกาย มีความสบายใจ และขอให้ทุกท่านมี ความร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขออวยพรให้บุคลากรทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งไหนขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยในสากลโลกนี้ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน จงมีความสุขความร่ำรวยตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกันรับขวัญปีใหม่ เถลิงฤทัยไว้มั่น สุขสี ปีใหม่มา